ถ่ายวิดีโอยับไปอีกปล่อยยับไปอีก
อันนี้
ถ่ายวิดีโอไว้
เหยียบตีนเป็ด
อุ้ยบ้ามันเหยียบตีน
เออกระซังมันไม่ถ่ายยับไปใกล้ๆนะเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย พ่อเจ้าเบิ่งบักกะลามกับเป็ดบ่
เจ้าปากเจ้าปากเจ้าเจ้าปากมันเห็น
ถ่ายวิดีโอไว้ พ่อเจ้าเบิ่งมันเด่นกับเป็ด <laughs> อย่างว่าอย่างว่า
จิกยืนจิกตา
มันแหบมันแหบตาบักข้าวหลามนะ
แม่ไปหาตัวนักเรียน
อุ้ยบ้าคือจังมันเลี้ยงเป็ดนี่เบิ่งนะ
เออเบิ่ง
เป็ดกันเล่นน้ำมันเดียวเบิ่งเนี่ย
อย่าเอิ้นมันเด้อมันสิมาเอามันแบบว่าอันนั้น
บัสบัส
เอาเอาเอา เอาเอา
มือใดละมือใดละเย็ดปลาข้าวหลาม
ไปปุ๊บไปปุ๊บ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่มันสิไปแหบเออดี
โอ้
อย่าปากอย่าปากให้มันแหบเห็บออก
ว่าง โอ้ลุม
โอ้ยตอนนี้ตนนั่นน่ะ
อันนี้ยายปุ่น หวี ยายปุ่นมาเบิ่งอันนี้เร็วๆ ไปเบิดแล้ว
อยู่คนเดียว
มันบอกกันต้องเป็ด
เป็ดเลยแหบตามันน่ะแม่ยายเดี๋ยวเบิ่งนะ
เป็ดเหียบตามัน
เดี๋ยวเบิ่งเลย เดี๋ยว
กูอยากให้บัก
เอาตีน เอาตีนคุบเป็ดจังทีละ
เออ กูสิให้มันกัดอยู่ไปกวนมันหลาย
มือใดเราสิเสียดเป็ดนะโอเสียดปลาข้าวหลาม
อีเต้นแบบอีเต้นแบบมันอยู่ไหนอีจิบยิบอยู่ไหนสูอีเต้นแบบน่ะอยู่ไหนสูอีจิบยิบน่ะ กูสั่ง กูอยากให้มันกัดอยู่ หมา
มันคือจัง
ตอนนี้ยาบ้ามันกัดเรามัน ตุ่มบ่ได้
มาเร็วป้าป้ามาป้าป้ามาเนี่ย
เอาป่ามันมา
อหย่างไรมันไป
มึงเป็นหยัง
โอ้ยมันเจ็บเด้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แม่มอย่า
มาเร็ว มามา
อุ๊ยเอ้ย